สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจันจีอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ เป็นแลนด์มาร์กนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งวันนี้จันจีจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ ที่โซนนี้เลยค่ะไอคอนคราฟต์ค่ะ ซึ่งจะรวมงานสุดคราฟต์นะคะ ของนักออกแบบชาวไทยนะคะ อยู่บริเวณชั้น 4 และชั้น 5 นะคะ จะมีงานคราฟต์เก๋ๆอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวจันจีพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเจนจีก็อยู่กับพี่นีออนนะคะ ผู้บริหารของ Icon Craft ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะต้องแนะนำทีมงานก่อนนะคะคุณม่อนและคุณแฟลชเนี่ยนะคะ
แนะนำทีมงาน ค่ะ
จะดูเรื่องของ branding นะคะ ของ Icon Craft ทั้งหมดนะคะ ทางขวามือเรานะคะ คุณโจนะคะ ก็จะเป็นspecial เกี่ยวกับเรื่องผ้าแล้วก็เรื่องอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ คนนี้ค่ะ คุณอ้อค่ะ brand manager ของ Icon Craft ค่ะ
ค่ะเจนจีมาที่นี่ครั้งแรกนะคะ รู้สึกว้าวมากๆเลยเพราะว่าสินค้าแบบไทยๆเยอะมากเลยนะคะ อยากจะทราบว่าคอนเซ็ปต์ของที่นี่คืออะไรอะคะ
พื้นที่นี้นะคะเราเป็นพื้นที่ที่เราภาคภูมิใจต้องบอกว่าเราสนับสนุนผู้ประกอบการไทยตั้งแต่รุ่นครูช่างนะคะ SME ไปจนถึงดีไซเนอร์ใหม่ๆ ที่เขารักความเป็นไทยรักงานคราฟต์แล้วก็พยายามที่จะรักษาองค์ความรู้ของความเป็นไทยเกี่ยวกับหัตถศิลป์ไว้ โดยที่เขาก็จะประยุกต์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ SME ที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ประกอบการไทย 100%เลย
ค่ะ
ทั้งหมดก็ 500 กว่ารายแล้วที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะ
แล้วขนาดของบริเวณไอคอนคราฟต์เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนอะคะ
ชั้น 4 กับชั้น 5 รวมกันแล้วเนี่ย 2,400 ตารางเมตรเลย เป็น craft store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะนะคะที่เรารวบรวมเอาคนไทยที่อยู่ในสายงานคราฟต์เนี่ยมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ จริงๆอยากจะเดินดูรอบๆแล้ว
จะขอให้น้องๆเนี่ยพาแนะนำดูในแต่ละโซน แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วความประทับใจของสินค้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วกันนะคะ
โอเคเรารู้จักกับคอนเซปต์ของ Icon Craft แล้วนะคะ เรามาเดินชมในร้านกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เลย
นี่ พี่จะพาจันจิดูว่า อันนี้คือเบญจรงค์นะคะ
เบญจรงค์เนี่ยไม่ได้มาเป็นโถไม่ได้มาเป็นเครื่องปั้นที่เราใส่ในตู้โชว์สวยๆอย่างเดียว อยากจะให้ดูว่าเป็นเครื่องประดับก็เป็นได้ใส่เป็นกำไรนะครับ
ค่ะ อันนี้น่ารักมาก
ใช่ รากของเขาก็เป็นเรื่องของเบญจรงค์แต่ว่าเขามาทำสีใหม่อะไรใหม่ เราก็จะเห็นว่ามีความแบบสมัยใหม่ขึ้น
เท ล
แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบของเก่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดูแบบสมัยใหม่มากแล้ว
ทำไม
อันนี้ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะที่มาทำงานนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการเลือกไม้ก่อนเนอะพี่ม่อน
ใช่ แต่ละ
แต่ละชิ้นอ่ะ
ชิ้นจะไม่เหมือนกันเลยที่เป็นนกเนี่ยทำประดับ
ใช่งานทองเหลืองที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมาประดับในแต่ละอัน
แล้วโซนนี้ล่ะคะ
เขาได้แรงบันดาลใจมาจากไม้ดัดในวัดโพอะครับออกมาเป็นรูปทรงที่มันเป็น geometric หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนอันนู้นที่เป็นสีดำใช่
ท่านขึ้นมาไว้ตกแต่งบ้านก็ทำมาจากไอเดียจากหนังตะลุงภาคใต้เราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่มันใช้การเจาะฉลุหนัง
ใช่
ค่ะ
นะคะ
อันนี้เป็นแบรนด์ชื่อ Pot Studio นะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องจันจิเคยได้ยินชุมชนบ้านบาตรนะครับเป็นชุมชนที่ทำบาตรพระ
ทำบาตรพระ
เขาไปร่วมกับช่างในชุมชนนะครับเพื่อทำเป็นงานดีไซน์ชิ้นใหม่ขึ้นมา
ตรงโกรฟของเรา
สินค้าหรือว่าแบรนด์แต่ละชิ้นที่เราเลือกมาใน Icon Craft มันมี story ต่างกันแล้วก็มีฮีโร่ที่สามารถดีไซน์หรือว่าสร้างแบรนด์นั้นๆขึ้นมาได้มากมายเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะมีการเชิดชูหรือว่าให้เกียรติกับบุคคลเหล่านี้เป็นเรื่องของ Craft Hero แล้วเราก็ทำเป็น
เป็นเทศกาลของเขา
วิดีโอที่อยู่ในนิทรรศการอยู่ใน globe อันนี้ที่เราเรียกว่า
ใช่
Icon Craft Globe
ค่ะ
และตรงโซนนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะเป็นงาน handmade จากผู้ด้อยโอกาสนั่นเองนะคะเพื่อที่จะหารายได้เข้าสู่พวกเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เราก็จะเห็นรูปลักษณ์ของตัวอาร์ตต่างๆที่มันผิดแปลกไปเพราะแล้วแต่จินตนาการของน้องๆเลยนะคะซึ่งมันจะน่ารักออกมาบนสินค้า
จริงๆว่าความที่มันไม่ perfect มันทำให้งานมันดูแบบมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่
คอกาแฟเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะอาคาอาม่าเคยไปทานที่เชียงใหม่อยู่ค่ะเอามาไว้ตรงนี้แล้ว
ใช่เราไม่ต้องไปไกลถึงที่นู่นเลยที่ไอคอนคราฟเนี่ยเราเอาของอาขามามาไว้ที่นี่ที่เดียวในกรุงเทพเลยนะคะ
ดาร์กช็อกโกแลตแกงมัสมั่น
ก็เป็นฝรั่งที่ทำรสชาติไทย
รสพริกขี้หนูค่ะเก๋มีความเก๋ ตอนนี้เราอยู่ตรงโซนอะไรคะ
ตรงนี้เป็นแบรนด์ป้ายา
ป้ายาครับ
นะคะพี่
ที่เรา
ยาก
ม่อน
เคยเห็นร้านป้ายาเนี่ยนะครับจะเป็นงานจาก ชุมชนต่างจังหวัดเหมือนกันบ้านนี้เด่นเรื่องงานไม้อะไรเงี้ยก็เอามามีงานรวมกัน
ซึ่งเป็นการหยิบจับแบบว่าในภูมิภาคหรือว่าส่วนที่เขาเก่งมารวมกันไม่ใช่แบบที่ที่เดียวจบอย่างนี้
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่ารายได้จะอยู่ที่ชุมชนใดชุมชนหนึ่งเขาพยายามหาว่าที่ไหนเด่นเรื่องอะไรถนัดเรื่องอะไรก็กระจายงานรายได้ไปที่ชุมชนนั้นค่ะ
ครับ ครับ
ก็รายการ Siam Check-in เราต้องมาเช็คอินกันก่อนนะคะโอเคถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ1 2 โอเคค่ะมาในส่วนของผ้าไหมนะคะ
สิ่งที่เราภาคภูมิใจนอกเหนือจากไอคอนคราฟเนี่ยจะเป็นแหล่งที่เรียกว่าเหมือนคนจะนึกถึงผ้าไหมนึกถึงผ้าไทยเนี่ยมาซื้อที่นี่ใช้วิธีการก็คือเอาศิลปินที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาช่วยพยุงกลุ่มชาวบ้านกลุ่มชุมชนที่ไม่มีรายได้เนี่ยทำให้เขามีรายได้ แล้วก็ยกระดับการพัฒนาฝีมือเรื่องผ้าไหมเขาด้วยอันนี้มันคือสิ่งที่ไอคอนคราฟเนี่ย communicate และ education ให้กับชุมชน
และตรงโซนนี้นะคะก็เป็นโซนที่เหมือนสำเร็จมาแล้วเป็นเสื้อผ้ามาให้เราแล้วนะคะเป็นดีไซน์
คือเมื่อกี้สมมติว่าเอาไอเดียของผ้าไทยที่เป็นผ้าชิ้นมาทำอะไรแล้วก็มีแนวคิดแบบกึ่งสำเร็จรูปให้โดยการ collaborate กับดีไซเนอร์ไทยมันคือการเพิ่มช่องทางการขายกับชาวบ้านชาวบ้านรู้จักแฟชั่นชาวบ้านรู้จักการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ทำให้กลุ่ม
ค่ะ
young designer ไทยเนี่ยได้ทำงานกับชุมชนได้รู้จักผ้าไทยได้จับผ้าไทยจริงๆ
ค่ะนอกจากอาหารนะคะรวมถึงผ้านะคะยังมีโซนจิวเวลรี่ของคนไทยนะคะเป็นดีไซน์แบบไทยๆเลยนะคะ
ใช่ครับเมื่อกี้มีผ้าไทยแล้วเครื่องแต่งกายไทยแล้วก็ควรมีเครื่องประดับไทยให้เข้ากับชุดด้วย
เอามา match กัน
ใช่แต่เครื่องประดับเนี่ยเราไม่ได้มีแบบดั้งเดิมอย่างเดียวเรามีแบบที่ modern แล้ว simplify แล้วให้ทันสมัยขึ้นสามารถหาโอกาสใส่ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ และตรงนี้ก็คือน้ำหอมเครื่องหอมนะคะที่วัตถุดิบแบบไทยๆเลยนะคะลงมาอยู่ในขวดนี้นะคะ
ตัวที่ขายดีที่สุดนะครับคือดอกปีหรือว่าถ้าจะกลิ่นแปลกๆหน่อยโคลนสาบควาย
ถ้าใครอยากได้กลิ่นน้ำหอมแบบว่าไทยๆมาตรงนี้ได้เลยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีโซนเครื่องหอมต่างๆเครื่องสปาต่างๆให้คุณมาเลือกสรรด้วยเป็นแบรนด์ไทยล้วนๆเลยค่ะ เป็นประคบร้อนแล้วก็เย็นสามารถเข้าไมโครเวฟแล้วก็ประคบอย่างนี้ได้เลยดีอยากได้อันนี้ดี หลังจากที่ได้เดินรอบๆไอคอนคราฟต์แล้วนะคะจริงๆก็รู้สึกว่างานดีไซน์ของชาวไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เลยค่ะ
ใช่
ก็อยากจะให้พี่นีออนนะคะเชิญชวนนะคะชาว Siam Check-in นะคะมาเช็คอินที่นี่หน่อยรวมถึงฝากกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หน่อยค่ะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะคนที่ชอบในงานฝีมือไทยแล้วก็รักความเป็นไทยเนี่ยนะคะให้มาที่ไอคอนคราฟต์นะคะที่ไอคอนสยามชั้น 4 และก็ชั้น 5 นะคะอยากจะบอกว่าในเดือนนี้นะคะวันที่ 10 นะคะจนถึง 6 ตุลาคมเนี่ยเราจะมีงาน Home Decor and Style นะคะใครที่ชอบเรื่องของตกแต่งบ้านการจัดบ้านต่างๆเนี่ยพลาดไม่ได้
ค่ะ
จริงๆเราทำพื้นที่นี้ขึ้นมาเราก็อยากให้คนไทยทุกคนน่ะเห็นค่าของศิลปะนะคะแล้วก็หัตถศิลป์ของไทยหัตถกรรมของไทยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจที่ได้ใช้ของไทยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะ
ขอบคุณพี่นีออนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะทราบรายละเอียดและข่าวสารต่างๆนะคะเข้าไปติดตามได้ในแอปพลิเคชันไอคอนสยามได้เลยนะคะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบงานคราฟต์นะคะเจนจิก็อยากจะเชิญมาร่วมเปิดประสบการณ์มหัศจรรย์ความสุขทุกวันที่นี่นะคะที่ไอคอนสยามค่ะในโซนของไอคอนคราฟต์นะคะเป็นพื้นที่แห่งงานฝีมือสุดสร้างสรรค์ของคนไทยค่ะและมาร่วมภูมิใจนะคะกับงานหัตถศิลป์ของคนรุ่นใหม่นะคะที่พัฒนาและสร้างสรรค์ไปสู่ระดับสากลอีกด้วยค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของจันจิแล้วนะคะคราวหน้า Siam Check-in จะพาไปเช็คอินที่ไหนนั่นนะคะฝากติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้จันจิลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ